เองด้วยตนเอง โอ้เก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งต่อไปก็ต่อด้วยใบงานค่ะเวลาเรามีน้อยนะคะให้เด็กๆได้ช่วยเหลือตัวเองเหมือนกับมิวและทีโน่ด้วยนะคะ มาดูใบงานค่ะลูก ฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางนะคะแจกใบงานให้นักเรียนด้วยนะคะสำหรับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมายมาดูสิคะหัวข้อเรื่องวันนี้ เรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย นักเรียนมาดูภาพนี่คืออะไรคะ อะไรเอ่ย นาฬิกาใช่ไหมลูก นี่อะไรอีกอะไรคะ คะ อ้าวไม่บอกเลยให้ทุกคนคิดเองดูเองนะคะ หลายอย่างเลยในภาพประกอบนะคะ มาดูว่า คุณครูจะให้นักเรียนทำอย่างไรคำสั่งต่อไป อย่าลืมนะลูกได้แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วย คำชี้แจงมาดูในคำชี้แจงด้วย คำชี้แจง บริเวณต่อไปนี้ แมทธิว ดูตามนะคะ บริเวณต่อไปนี้นักเรียนจัดเก็บอะไรบ้าง บริเวณต่อไปนี้ก็คือ ตู้เสื้อผ้า ที่มีหมายเลขนะคะอย่าเพิ่งงงนะลูก มาดู นะคะบริเวณต่อไปนี้ในตู้เสื้อผ้านี้ล่ะค่ะนักเรียนจัดเก็บอะไรได้บ้าง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง จากรูปภาพไม่ได้ให้โยงนะลูกให้นักเรียนเขียน หมายเลขหนึ่ง ภาพคืออะไรคะ ไม้แขวนเสื้อหนูต้องเก็บอะไรคะหมายเลขหนึ่ง เก็บอะไรคะ เก็บเสื้อไม่ได้ให้วาดแต่ให้สะกดคำว่า ลองสะกดที่ลูกเสื้อสะกดยังไงคะ สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อเขียนคำว่าเสื้อลงไปในข้อที่หนึ่งเข้าใจไหมลูก นะคะ ต่อไปหมายเลข2อยู่ตรงนี้ หมายเลข2ตรงนี้เด็กๆก็ดูภาพประกอบว่าหมายเลข2เด็กๆจะนำอะไรมาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็เขียนข้อที่2ให้ตรงกันข้อที่1เด็กๆบอกว่าจะนำเสื้อ นะคะ จะนำเสื้อตั้งหลายตัวเห็นไหมคะเสื้อ มาใส่ในไม้แขวนเสื้อ กางเกงได้ไหมลูกได้นะคะและแต่นักเรียนจะตอบนะคะ ข้อที่3เด็กๆจะนำอะไรในรูปภาพมาใส่ ข้อที่4 5 6 7 8 9และ10คุณครูมีภาพให้เกิน10เด็กๆก็คิดดูว่าจะนำอะไรมาตอบต้องคิดเองนะลูกลงมือทำเลยค่ะ ให้หนูลงมือทำเลยนะคะ วันนี้ต้องฝึกเขียน หมดชั่วโมงแล้วก็ส่งด้วยนะคะถ้าหนูไม่คุยหนูตั้งใจเรียน หมดชั่วโมงหนูก็ส่งใบงานคุณครูได้ ใครส่งวันนี้ได้คะแนนเต็ม10คะแนนถ้าตอบได้ถูกต้องเขียนหนังสือได้สวยนะคะ ค่ะต่อไปมาดูว่าสัปดาห์หน้าต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ สัปดาห์หน้าขอสไลด์ด้วยค่ะ ขอสไลด์สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆจดสิ่งต้องเตรียมด้วยใบงานเสร็จไม่ทันไม่เป็นไรลูกถ้าไม่เสร็จไปทำต่อที่บ้านนะคะหรือชั่วโมงซ่อมเสริมก็ได้นะคะ สัปดาห์หน้าเรื่อง วันอังคารที่19กรกฎาคมนะคะจะเรียนเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารเราจบเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแล้วสัปดาห์นี้ นะคะสัปดาห์หน้าเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมสมุดจดงาน ดินสอ แล้วก็สีมาด้วยนะคะ นักเรียนคะการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากเพราะว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั้นนักเรียนต้องสวมใส่เสื้อผ้าใส่แล้วก็นำไปซักซักแล้วก็จัดเก็บให้เป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อยให้ดูดีสะอาดตานะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ